สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆและลูกๆหลานๆทุกๆคนสำหรับในเช้าวันนี้ขอให้เราทุกคนได้พร้อมใจกันที่จะสงบจิตสงบใจเข้ามาฟังพระดำรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่จะทรงตรัสกับพวกเราในวันต่อวันทุกวันสำหรับในเช้าวันนี้วันที่สองกุมภาพันธ์ พระองค์ทรงตรัสว่าเรากำลังเปลี่ยนแปลงจิตใจของเจ้าใหม่ ความคิดของเจ้ามักวนเวียนอยู่กับปัญหาต่างๆเสมอ ปัญหากลายเป็นสิ่งที่ดึงความสนใจของเจ้าไปจากเรา แม้น เจ้าจะพยายามที่จะควบคุมปัญหาเหล่านั้น แต่ก็ไม่ต่างอะไรกับการวิงวอน รอบแล้วรอบเล่า ผลสุดท้ายเจ้าก็สูญเสียเรี่ยวแรงไปกับสิ่งนี้แต่สิ่งที่แย่ที่สุดคือเจ้าได้ละสายตาไปจากเรา ลูกเอ๋ย จิตใจที่ได้รับความเปลี่ยนแปลงใหม่จะเป็นจิตใจที่จดจ่ออยู่ที่เรา จงฝึกให้ความคิดและจิตใจของเจ้าแสวงหาเราในทุกเวลาและทุกสถานการณ์ เจ้าอาจมองเห็นเราได้จากสิ่งรอบๆตัว แต่ ไม่ว่าจะเป็นเสียงนกร้อง รอยยิ้มของบุคคลอันเป็นที่รัก หรือท้องฟ้าที่สดใส หรือบางครั้งเจ้าก็ต้องมองเข้าไปภายในจิตใจของเจ้าเอง เพื่อแสวงหาเรา เราจะอยู่ในจิตใจ เราจะอยู่ในจิตวิญญาณของเจ้าเสมอ จงแสวงหาพักของเรา จงทูลเรา แล้วเราจะทำให้จิตใจของเจ้าสว่างสดใส อาเมน ให้เรามาอ่านในข้อพระคำ โรมบทที่สิบสอง ข้อสอง อย่าประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้ แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ แล้วอุปนิสัยใหม่ของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ เพื่อท่านจะได้รับทราบน้ำพระทัยของพระเจ้า จะได้รู้ว่าอะไรดี อะไรเป็นที่ชอบพระทัย และอะไรดียอดเยี่ยม สดุดีบทที่หนึ่งร้อยห้า ข้อสี่ จงแสวงหาพระเจ้า และพระกำลังของพระองค์ แสวงพระพักตร์ของพระองค์เรื่อยไป อาเมน พระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคน ขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาตักเตือนสั่งสอนพวกเราทุกคนให้รู้จักน้ำพระทัยของพระองค์และที่จะเดินตามทางของพระองค์ที่จะไม่ไปตามคนในยุคนี้ ซึ่ง ไม่ได้เชื่อและเดินตามทางของพระองค์ทำให้ชีวิตของเขามีปัญหามากมาย ขอให้ พระองค์ทรงเมตตาที่จะสอนพวกลูกๆทุกคนที่จะนำลูกคนลูกทุกคนไปในทางที่ พระองค์ทรงนำเพื่อลูกทุกคนจะได้เป็นลูกที่ดีของพระองค์เป็นตัวอย่างให้ดีกับทุกๆคนที่เห็นว่า ทุกคนได้เดินตามทางของพระองค์พระองค์เจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งรักและห่วงใยลูกๆทุกคนเสมอพระบิดาเจ้าข้า ขอพระองค์ทรงเมตตาสถิตและอวยพระพรให้ลูกๆทุกคนได้ประสบความสุขความสำเร็จในชีวิตหลุดพ้นจากหนี้สินมีกินมีใช้ไม่อดอยากเป็นที่รักใคร่ ของทุกคนที่พบเห็นพระองค์เจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเมตตาลูกทุกคนตลอดมากราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านค่ะ